สวัสดีครับเอฟ
นะ
ซี ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้นะครับหมู่เฮามารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับปะโถนักเตะนักว่าไผ่เป็นไผ่วันนี้ ไปปะกับกองไทยของเฮาครับย่างกินข้าวกันครับ สาวๆพยายามดังไฟนะครับ
วันนี้เป็นคนดังจ้ะ
คนดัง
คนดัง
นี่ครับ น้องล่าคนงาม ป้าจ๋าแอนแล้วหรอวันนี้งามเนี่ยพอชุดวันเนี้ยโอ้ย
พวกเธอกระเป๋าเริ่มไหน
นะ
วันนี้ล่าแบ่งน้ำยามาเจ้า
อ๋อ มันจะเป็นแพ้น่ะ
อ๋อ
อันนี้มัน
นี่นี่นี่ฝีมือน้องล่านะครับหนึ่งหม้อ หม้อเขียวไปไหนเอาสีไปคัดไหนแล้วกะ หม้อเขียวแกเป็นหม้อขาว
สีมันหลอกแล้วค่ะ
โอ้โห
สีมันหลอกเจ้าสีเขียวออกไปแล้วเหลือแค่อีกอย่าง
สีสี โอ้
พ่อบอก
อันนี้คือขนมเส้นน้ำยานะครับน้องล่าทำน้ำยาป่ามานะครับเชี่ยงกระดาษทิชชู่ไปกี่ม้วนเนี่ย
อ้ายสามม้วนค่ะ
<laughs> นี่ครับ อันนี้อันนี้ว่าได้แม่มันดูน้องชวนพิศเชียงตานะครับจ้างซอสาวคนงามจากห้วยงูสิง
จ้าจ้า วันนี้วันนี้แม่มันเป็นแผนกพัก
พักอืม
พักพักพักหนู ดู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 
ไหน
น้องล่าเป็นคนแปลงน้ำยา
อืม
อืมอันนี้แผนกพัก
อ่าปี้มันเป็นคนเตรียมพัก
ปุ้น
อันนั้นไอ้บุญเพิก
ลูกนานลูกนานลูกนาน
นั่น
ฮะ
ลูกนาน
นี่นาตำส้ม
โอ้สวัสดีครับ
เพ่เพ่เพ่กล้องมีเพ่
ลูกนานตำ ลูกนานตำ
ไวไปเลยอ่ะตำส้มตำส้ม
อ๋อตำส้มอันนี้ โอ้โคกน่ารัก
โอ้โห
เออ
เออ
ตำลีลาด้วยกะตำลีลา
ตะมุตะมิ
ตำส้มลีลาอีหรอ
เออ กูสั่งตำส้มได้
เออ ครับ
โอ้ยวันนี้วันนี้คนที่แสดงเป็นอีกุ้งเอานี้มา
อ่าเอาอย่างมาครับ
อะยังอ่ะ
นี่แทนทะลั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 นอันนี้ของน้อง
อะยังอ่ะ
นะ
พัชรีนะจ๊ะ
นักแกนู่นอีกกุ้งนะนะ
โอ้โห
ไก่ปูไก่แม่อะพี่
แล้วพี่มึงจะโฮมก็
นะ
ว่ามันปูมันแม่
เดี๋ยว
ที่อีล่าถามหาไก่ปู้นี่นะ
เออ
มันจะกินหำไก่
อีละ
เป็ดบางแต่
ปีเนาะ
มักหำไก่
ของลำเนาะ
โอ้มันลำกะ
ครับ นี่
ลำค่ะ
มึงนี่นะมักแกนะ
น้องล่านะครับ
โอ้ไล่ละอ๋อล่าน้ำยามาปู
น้องล่านี่งามนะขนาดพอตั้งหลังมันยังงามอยู่
พักกองก่อนพักกองก่อน
พัชรี มาหาแม่นะหน้าผากโหนกเลยครับ
น้องกุ้งของงามเนอะ
น้องกุ้งน้องกุ้งหน้าผาก
งามเหมือน
หน้าผากเจ้าสวดเป็นดีอ้างดีอวดสวดตึงลุ่มตึงบน
งามกำเดียวงามเหมือนได้ งามสัตว์สิ
ก็บะเขือยมาสวดจุกปุ๊กแหละ
มาปะน้องกุ้งแม่หน้ามนสวดจนปนตึงบนตึงลุ่ม
มาเดี๋ยวนี้
มากองมาหันเป็นดีไข่สวามเป็นดีไข่อุ่ม มันสวดถึงบนถึงลุ่มจะเนียนจะนุ่มน้องกุ้งคนงามฮะ
โอ้ย สูสู พอกะ
ฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้อัน พะแพงมีไหน
พระแพงนี่อยู่หลังนี่อันนี้พระ
ไหน เฮ้ยอีนี่ลีลาลวดลาย
น่ะอันเนี้ย
แต่งกึ่งกัน
อันเนี้ยจอมขี้ฟ้องนี่
อีนี่นะ
เนื้อมีอย่างก็ไปฟ้องพระแพงนี่นะเนี่ย
อืมแล้ว
อ๋ออี
ใช่ที่
ผ้า
อันนี้
เรียนอ่ะอันปกติ
แพงเดลินิว
งานพระแพงเดลินิวแล้วก็อันนี้คือกุ้งไทยรัฐนะครับ
เออ
ข่าวด่วนข่าวดังฟังจากพระแพงเดลินิวกับกุ้งไทยรัฐ
ไอ้นั่นนี่เสียเกียนได้ไหม
อันนี้ป้าหนานในลูกปิ้นนะเมืองฝางมันมานี่
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตำส้มลาวครับ
ป้าหนาน
ลาวเมืองฝาง
เออมี เอฟ ซี ปัญถามว่าแต่ละคนน่ะอยู่บ้านที่ไหน
อ่าอยู่บ้านอย่างเอาแนะนำตัว
อ๋ออยู่บ้าน บ้านหนองขวางตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ขนาดบ้าน บ้านถูกเก่ากุดจนเหมือน <laughs> บ้านหนองขวางอ๋อ
อ๋อ
ม่อนปินมุกะ
บ้านแม่งอนครับตางขึ้นดอยอ่างขางครับ
อ๋อแม่งอน อ๋อเนี่ย
บ่าวตีนดอยครับ
มาไก่ครับแล้ว
ไม่ใช่ตีนดอยสะเก็ดเนอะ
น้องพัชรีเป็นคนที่ไหนครับแนะนำตัวได้เหรอ
เป็นคนบ้านไร่โซเปิงเจ้าอำเภอแม่แตง
อ๋อ บ้านไห้บ้านไร่เนาะ
เจ้า บ้านไร่บ้าน
บ้านเดียวกับอันกล้องบ้านไร่ก่อกล้องห้วยไร่ก่
ห้วยไร่ครับ
อ๋ออันนั้นห้วยไร่เจ้านี่บ้านไร่เจ้า
อ๋ออันนี้บ้านไร่ไปได้บ้านไร่ไปได้
ก็นึกว่าอย่างมางามอย่างกล้องห้วยไร่
นะครับ นี่น้องพัชรีศรีล้านนานะครับตั้งซอสาวของเราแล้วน้องพะแพงเราน้องเป็นคนที่ไหนน้องบอกให้มาเหรอ
น้องเป็นคนสะลวงแม่ริมเจ้า
อ๋อพี่น้องคนสะลวง เอ๊ะสะ
พี่น้องนี่มาฮักแท้เนอะลวงหลอก
สะลวงในเนอะแต่บ่ลวงเจ้าบ่ใช่สะลวงเจ้า
สะลวง แต่บาจะเป็นคนหลอกลวง นี่ครับมาจากสะลวงในนะครับเอฟ
พี่น้องคนหลอกลวง
ซี ถามว่ามาจากไหนลูกที่ไหนมา
อืม
เนี่ยชวนพีชนี่นี่คนต้งหัวจ้างมันก่อ
มีเชนี่เลย
ชวนพิษอยู่ละ
เนี่ย
คือ
ปู
ละปูน
นชวนพิษอยู่ตรงหัวจาง
สาวละปูน อันนี้เปิ้นว่าลูกสาวเจ้าแม่จ๋ามาเทวีมันถึงงามแต่งามวาเนาะ
อือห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 ือ
นะครับสำหรับน้องล่าเหรอน้องล่าน้องล่าเป็นคนที่หน่อย
เดี๋ยวก่อน ก่อน
แล้วแบบคนสีบเงินเจ้า
สีบัวเงิน อู้กับล่าต้องอู้ม่วน <laughs> สีบัวเงินสังกะแปงนะครับเนาะเนี่ยสาวคนงามสีบัวเงินนี่
กินใส่น้ำตาลเนาะ
หันก็ครับเนี่ยคนงามประจำเลยนี่ตอนนี้เขาอยู่กันครบทีมนะครับ เอฟ ซี ก็ถามมาว่าล่ามันเหมือนเขยเป็นน้องครับพ่องก็ว่าเป็นน้องพ่องก็ว่าเป็นลูกก็เดี๋ยวรอรอผู้ติดตามครบล้านคนเขาก็มาเฉลย
เออเนาะ
<laughs> เนาะ
เราพูดติดตามให้ถึงล้าน
อ้าวพ่อพ่อก็ถามว่าชวนพิษเนี่ย
จิ้ม กูยืดลง
เป็นเมียอันลุงขี้เมากอแต่ก่อนก็ห้องเพลงด้วยกันไปซ้อด้วยกัน
อาศัยยามลำ
นะ
ปล่อยให้งง
ปล่อยให้งงบอกบอกเด้อ
อืมปล่อยให้งง
รอครบคนผู้ติดตามครบล้านก็จะเฉลย
โอเค
<laughs> เดี๋ยวสักวันเขาจะมาเฉลยพ่องก็ว่าพะแพงเนี่ยเป็นลูกพ่องก็ว่าเป็นหลานนี่
อืม
ลูกตังใดลูกไหนมานี่เดี๋ยวเขาจะเฉลยกันทำกำหนึ่งนี่
ใครอยากรู้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์
<laughs> แม่นกดไลค์กดแชร์
ช่วยกันติดตามด้วยเจ้าหน้า
เดี๋ยว เดี๋ยวสักวันจะมาเฉลยนะ
มาใส่
อื
ครับเนาะ
ม
ช่วงนี้เราจะพักกินข้าวกินน้ำกันก่อนครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเด้อนะครับ
ทุกคน
มัน
ทุกคนมานั่งล้อมรอมกันเลยค่ะ
เออเนาะ
มาเลยค่ะ
ตา
ทุกคน
เหมาะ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 
มาเลยค่ะ มากินข้าวกัน
โหพักอันนั้นเขามีไหนพักกระถินพักละพัก
เออนะคะ
มันได้ขายกันเลย มันได้ขายกันอ่ะหรือว่า แต่ถ้าจะว่า หรือว่าเขากินบ้านหน่อยบ้าน ไก่ย่างวิเชียรกับกับห้าดาวนี่มันไม่ชอบชอบวิเชียรนะเพราะมัน
ไม่ใช่มันเป็นสูตรของมันมันใช้ไม้มะดันอยาก
แบบมีรสชาติกว่า
มี อืม มันมันมักอ่ะ
มัน มันเป็นไม้มะดันใช่ไหมผมขอใส่
มันมัก
มะดันคืออย่าง
มันดันก็คือ
ลาปากกว้างนะครับ
อืม
เรืออา